ทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวง ยี่สิบห้า นาที สี่ คำถามกับผมได้นะครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง มีคนเขียน แล้วก็ติดต่อมาไม่ได้ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์คำว่า P O P A T A S สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะนัดเวลาดูดวงกับผม ติดต่อได้ทางนี้นะครับ ต้องมีคำว่า at POPATAS สองศูนย์สองหนึ่ง ถ้าพิมพ์ไม่รู้ว่าพิมพ์ยังไงดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เขามีเขียนคำว่า POPATAS กันนะครับ วันนี้เราจะมาดูเลขท้ายมือถือกัน แล้วก็จะบอกว่าเลขท้ายมือถือนี่มีความสำคัญในชีวิตของคนเราเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ผมว่าทางเลือกที่ดีที่สุดคือการลงทุนที่คุ้มค่า ชีวิตคนเราลงทุนมาทุกอย่างนะครับ เช่น ลงทุนเรื่องการศึกษา ลงทุนเรื่องการทำมาหากิน ลงทุนเรื่องที่อยู่อาศัย คำว่าลงทุนที่อยู่อาศัยเนี่ย บางคนก็ย้ายที่อยู่บ่อย หรือบางครั้งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการผ่อนบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับ แต่การย้ายที่อยู่อาศัยเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย ฉะนั้นการลงทุนหลายอย่างเนี่ย ความคุ้มค่าก็คือผลตอบแทน ฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องคิดว่าผลตอบแทนที่ได้มาหรือความเป็นอยู่กับสิ่งที่ลงทุนไป มันคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้ามันคุ้มค่าอย่าเสียดายเลยครับ แล้วถ้ามันคุ้มค่าแล้วถือว่าเราได้ใช้ประโยชน์มันสูงสุดละ เราก็มีความสุขกับมันไปแล้วนะครับ